หลังยุคโควิด ทุกประเทศต่างเผชิญกับความไม่แน่นอนของชีวิต ระบบเศรษฐกิจต่อสู้กับเทคโนโลยี disruption ระบบการเงินโลกเก่าถูกท้าทายลดคุณค่า ความหวาดกลัวในสงครามโลกเริ่มปรากฏภาพชัดในหลายพื้นที่ แต่ทั้งโรคระบาดหรือการเสื่อมค่าของเงินตรา กลับไม่สามารถทำอันตรายเกษตรกรที่สร้างพื้นที่หลบภัย เขาไม่กลัวโรคระบาด เพราะไม่จำเป็นต้องติดต่อโลกภายนอก เขามีที่อยู่ มีน้ำ มีอาหาร และยารักษาโรค ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพระราชทานแนวคิดเกษตรทฤษฎีใหม่ หรือเกษตรผสมผสาน ไร่นาสวนผสม เป็นวิธีการทำเกษตรที่ปลดตัวเองออกจากระบบพืชเชิงเดี่ยว แนวทางลดการทำนาให้เหลือ 30% จึงสวนทางกับราคาข้าวที่ทำให้ชาวนาตาโต การแบ่งที่ไปขุดสระ 30% และปลูกพืชผสมผสานอีก 30% ยิ่งทำให้รายได้จากการขายข้าวหายไปอย่างน้อย 3-5 ปี กว่าที่พืชผสมผสานเหล่านั้นจะให้ผลผลิต แต่เชื่อหรือไม่ว่าเกษตรกรส่วนใหญ่ได้ปรับเปลี่ยนมาสู่แนวทางนี้ ในขณะที่รอผลผลิตจากไม้ผล พวกเขาเลี้ยงกบ เลี้ยงปลา เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงหมูหลุม ปลูกผักอินทรีย์ ปลูกพืชสมุนไพร และผลลัพธ์จากเกษตรทฤษฎีใหม่ที่มหัศจรรย์ที่สุด นั่นคือธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่เกื้อกูลกันภายในระบบนิเวศ และเมื่อธรรมชาติสมดุล พืชก็ให้ผลผลิตมาก และเมื่อในกลุ่มต่างก็ทำเหมือนกัน แนวทางการแปรรูปของเหลือจึงตามมา การรวมกลุ่ม การแปรรูป ไปจนถึงการขายการทำตลาด ล้วนอยู่ในแนวทางการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ แม้จะเกิดการ disruption ทางเศรษฐกิจอีกกี่รอบ เกษตรกรก็ยังได้กำไร เพราะต้นทุนส่วนใหญ่เกิดขึ้นเอง แต่เหนือสิ่งอื่นใด หากเกิดภัยพิบัติร้ายแรง พวกเขาเหล่านี้แหละที่รอดปลอดภัย และจะเป็นฐานรากของประเทศไทยต่อไปในอนาคต สิ่งเหล่านี้คือจุดเริ่มต้นของความอยู่เย็นเป็นสุขบนแผ่นดินของเรา